สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับ skin Deluxe ฟรีนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ จริงๆ skin Deluxe นะคะ มาคู่กับแม็กเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับ skin แม็กนะคะ หรือยังไม่รู้วิธีรับเราก็ได้สอนทำคลิปสอนรับไปแล้วนะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ว่าสอนรับ skin แม็กแต่วันนี้เรามาอยู่กับ skin Deluxe กันดีกว่านะทุกคนก็คือกดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ แล้วก็
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
อ้าวหายไปไหนแหละไม่รู้ หายนะคะ เหมือนตรงนี้มันจะยังไม่ขึ้นนะ รวมกิจกรรมหน้าร้อนกดไป กดนี่อ้าวกิจกรรมยังไม่เริ่มเหมือนจะบั๊กนิดนึงเนาะมันจะมีรูปกลมๆตรงนี้นะคะ กดคลิกเข้าไปเลยนี่ skin Deluxe จะ อยู่ตรงนี้รูปกลมๆเล็กๆรอมันโหลดสักครู่นะคะทุกคน ถือว่ากิจกรรมค่อนข้างดีนะ เพราะว่าช่วงนี้แจก skin ฟรีเยอะมาก สำหรับกิจกรรมนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมวิธีได้รับ skin Deluxe คือง่ายมากทุกคนก็คือมาทำภารกิจนะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นสะสมแต้มนะคะ ให้มันครบ 100 แต้ม พอเราครบ 100 แต้มใช่ปะเราก็ได้ skin Deluxe ไปเลยนะคะ แต่ถ้า 25 แต้ม 50 แต้ม 75 ก็แต้มก็จะเป็นพวกอีโมจิอะไรอย่างงี้นะ แต่อีโมจิเขาแจกถาวรนะคะมาดูวิธีรับนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโทเค็นเนาะ ก็จะมี login นะคะ เข้ามารับนะ เน็ตค่อนข้างช้าก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้รับโทเค็นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเล่น 55 จัดอันดับ login 5 วันแล้วก็แชร์กิจกรรมนะคะ เล่นเกม 5v5 จัดอันดับอะไรประมาณนี้ แล้วลองกดแชร์กิจกรรมให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้เลย เฮ้ย คือสวยนะ สำหรับแชร์กิจกรรม มันไม่มีให้แบบเซฟรูปอะไรอย่างนี้หรอ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นว่าแชร์สำเร็จแล้วเนาะ ก็คือโอเคแชร์สำเร็จ อ่ะเดี๋ยวเรามากดรับแต้มกันนะคะ คือเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ระบบเกมหรือว่าเน็ตเรานะ ที่มันแบบ แอบช้านิดนึง อ่ะรอโหลดนะคะ นี่นี่นี่อ่ะมาละ แล้วเราก็ กดรับไปอีก2แต้มนะคะ ที่เราได้ รอสักแป๊บ นี่อ่ะ มาแล้วนะคะ ได้2โทเค็นแล้วกด แล้วเราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เหมือนจะเป็นด่านแบบว่าพิชิตคุกกี้นะคะ ก็เหมือนแบบเก็บสะสมเหรียญเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็มีด่านให้เล่นนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นให้ดูนะคะ เหมือนจะจำกัดเล่นได้วันละ3ครั้งนะคะ นี่ อ่ะ กดเพื่อเก็บของตามทางอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ่ะ อ้าวแตก ไม่ใช่ อ๋อ คือ มันแบบว่าให้แกะน้ำตาลเว้ย แล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่า กดให้เก็บของกลางทางอ่ะเรียวลี่โก กดเพื่อเก็บขนมอ่ะ อ่านผิดนะคะทุกคน อ่านไทยตก ก็ต้องค่อยๆเล็งอย่างนี้นะ ค่อยๆแกะไป อะไรอย่างนี้ วีช่วงนี้มินิเกมเยอะเยอะ เหมือนรูปเมื่อกี้มันจะง่ายกว่านะ เหมือนมันแบบ เราเล่นรอบที่2เหมือนมันสุ่มรูปปะ นี่ นี่อ้อย ค่อนข้างยากนะ มือแอบสั่นนิดๆ ปึ๊บ มา อ้าว แตก แล้วมีจำกัดเวลาด้วย เล่นยากมาก อ่ะ ขออีกรอบ มา ต้องได้อ่ะ เอ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นรูป เหมือนรูปภูคองเลย อ้าว ขยับนิดเดียวคือแตกแล้ว ยาก แอบยากนิดนึงนะทุกคน ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้ แล้วตรงนี้มันจะมี ด่านนี้อีก เหมือนจะเป็น เผชิญหน้ากับบอส อ่ะ เราดูเป็นยังไง ก็จะเป็นฟีลแบบด่านขนมขนมอ่ะทุกคน โอเคค่ะ มานะคะ นี่อ่ะ กดค้างเพื่อเดิน กดปล่อยเพื่อหยุด เหมือนแบบ อ้าว เหมือนจะเป็นแบบด่านโกโกวาอะไรอย่างงี้ อ่ะ มา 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 ทดสอบการเป็นเกมเมอร์ในตัวคุณ เดิน เดิน เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย แอบเล่นยากนะเนี่ย ขออีกรอบ มา ทุกคนคือเราหยุดปล่อยหยุดแล้วนะ อ้าว คือแบบมันต้องแบบกดหยุดตอนหันมาก็เล่นแอบเล่นค่อนข้างยากก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับกิจกรรมคือไม่ต้องกลัวนะได้ทุกคนแน่นอนเพราะว่ามีโทเค็นแจกอะไรเยอะมากแล้วก็กิจกรรมค่อนข้างที่จะนานนะคะมาหลายวันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับ skin Deluxe นะคะอย่าลืมมารับกันเยอะๆนะทุกคนก็เข้าเกมรีบเข้าเกมมารับเลยเด้อ คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ